ยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับเพชรเลไล ขยับหลอกมีแข้งขวานำไปก่อน นี่แหละครับเตะขวาต่อยขวา พลังหนุ่มชกในเกมตั้งรับครับมวยซ้ายสูงยาวนะครับแล้วก็มีซ้ายสกัดอยู่ตลอด โอ้เกี่ยวล้มลงไปเอาอยู่ที่การยืนระยะนะครับคู่นี้เพชรเลไลนี่ไม่ยุบไม่ย่นนี่ พลังหนุ่มก็น่าจะเหนื่อยนะครับเพราะว่ากระดูกมวยเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยนี่เพชรเลไลไม่เป็นรองแน่ เอา ขยับเข้าหา แล้วก็เปิดเกมเดินด้วยครับ ซ้ายเดินช้านี่จะโดนซ้ายของพลังหนุ่มเลยครับ ดูว่าจะเน้นหมัดเป็นพิเศษนะครับไฟนี้ เพชรเลไลมีต่อยหมัด จังหวะการปั้มการล็อกโอ้โห ว่าตีไม่ถนัดนะครับหัวหลุดไปนอกเชือกนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ เอามาดูกันนะครับ ยกที่สอง มีออกแข้งขวาแล้วก็ต่อยหมัดนะครับเพชรเลไลนี่ดูจะเน้นหมัดเป็นพิเศษ พลังหนุ่มพลังหนุ่มดูครับวงในตีได้ไม่ได้นะครับ นี่ลูกขวางขวางแล้วก็ตีแต่ว่าเพชรเลไลนี่ล็อกบนนะครับสู้บนตัวเล็กแต่จับบนเลยนะครับโอ้โหดูจังหวะการล็อกกดลงมาแล้วก็ตีสวยๆเหมือนกันครับ
โอ้โห มีจังหวะบินตีแล้วก็มีจังหวะหลอกครับตีต่ำจิกหน้าขาครับดูครับแม่เตะหลุดครับทางด้านของพลังหนุ่มขวาไปครับเพชรเลไลโอ้โหเตะแรงครับ สั้นกว่าจริงครับ10 เซนติเมตรแต่ว่าจังหวะความเร็วนี้ไม่เป็นรองครับบังลี
เรียกว่ากระดูกมวยความเก๋านะเหนือกว่านะครับ ผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาโชคโชนเหมือนกัน
ซ้าย
ว่าวันนี้รูปร่างนั้นเสียเปรียบนะครับสั้นกว่าต้องลงทุนต้องเปิดเกม
โอ้โห นี่แหละครับสั้นกว่าครับจังหวะออกนี่เสียเปรียบต้องเบียดมาให้ติดเข้ามาใกล้ๆแล้วครับ เลยต้องใช้ความเร็วใช้เหลี่ยมครับทางด้านของเพชรเรไรเมื่อสักครู่นี้นี่ลักไก่ครับแทงขวาไปทีนึงพลังหนุ่มซ้ายติดบังครับเอาขยับเอาคืนทันทีครับติดบังเหมือนกัน
พลังหนุ่มยังไม่รีบร้อนนะครับยาวกว่าชกในเกมตั้งรับ แล้วก็มีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้ ดูว่าเพชรเลไลดูขยับนะครับการหลอก ขยับเข้าไป แต่ยังไม่ออกอาวุธแล้วครับนี่นะครับโอ้ซ้ายสวยๆเหมือนกันแล้วครับคอยโต้คืน
เพราะสั้นกว่าแล้วครับก็ต้องโยกต้องขยับครับหลอกล่อเพื่อที่จะให้ตัวเองนี้เข้าไปใกล้ที่สุดครับระยะทำการเอาถีบยอดอกไปครับเพชรเรไร พลังหนุ่มนี่ไม่ตกใจครับไม่รีบไม่เร่งไม่ใจร้อนอะไรครับดูครับแม่ไม่รู้ว่าหัวใจแช่น้ำแข็งอยู่หรือเปล่าครับ
เพชรเลไลนี่ได้สองกาดเลยนะครับเดี๋ยวออกซ้ายเดี๋ยวออกขวานะครับแล้วก็เป็นมวยที่ ออกแข้งนี่แม่นอยู่แล้วนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานี่ประสิทธิภาพเลยนะครับเรียกว่าทำผลงานได้ดีแข้งแต่ว่าอยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นเลยครับเพชรเลไลพลังหนุ่มสองยกแรกนี่ยังไม่รีบร้อนมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้ประปรายนะครับ
ครับแชร์กันไปยาวๆแล้วครับยังเหลืออีก3ยกให้ดูกันดูครับโอ้โหลุยแรงเลยครับพลังหนุ่ม ยกนี้นี่ของจริงมาแล้วครับ ยกที่แล้วนี่หัวใจนี่แช่แข็งอยู่ครับใจเย็นครับไม่รีบไม่เร่งแต่ช่วงพักยกนี้เอาน้ำแข็งออกไปแล้วครับใส่ไมโครเวฟครับตอนนี้นี่กำลังอุ่นๆวอร์มได้ที่แล้วครับทางด้านของพลังหนุ่มลุยเข้าไปแข้งซ้ายเปิดทาง ใช้ความยาวครับ บดเข้าไปกดดันเข้าไปครับเตะซ้ายเตะขวามีหมัดจิ้มไปครับเพชรเรไรกลับมาชกในเกมตั้งรับดูครับเก็บการบังโต้ดูเหลี่ยมโอ้ยเสียบซ้ายพลังหนุ่มเสียบไปอีกทีหนึ่งเพชรเรไรพยายามจะล็อกสู้ครับล็อกสู้พลังหนุ่มขย่มลากเข้ามุมตีไม่ถนัดแล้วครับแต่มันได้ทรงครับเอ้าว่ากันต่อ แข้งขวาเพชรเรไรเบิ้ลไปโอ้โหพลังหนุ่มซ้ายขึ้นมาดูครับในเสียบซ้ายพลังหนุ่มเพชรเรไรเพชรเรไรล็อกอยู่จังหวะตีไม่มีครับยันขวางไว้ก่อนจะตั้งกำแพงครับตั้งได้ไหมตั้งไม่ได้ก็ถอยออกมาครับ ปรีเข้าไปจังหวะไม่มีล็อกในอีกทีหนึ่ง จังหวะนี้เป็นของใคร พลังหนุ่มเสียบพลังหนุ่มโกงโกงขยมขยมขยมลากมาเสียบขวาแน่โดนเหลี่ยมดีว่ามือไปเกี่ยวเชือกครับประคองตัวไว้ไม่ล้ม สู่กันต่องัดขวาทิ่มซ้ายมาซ้ายอีกทีหนึ่งขวาขวางหน้า เสียบได้ไหมเสียบเสียบซ้ายไม่โดนครับเป็นลายถอยฉากออกมา ตั้งแน่นๆแข้งขวาหลุดโดนซ้ายขึ้นมาซ้ายสวนก็ติดบังครับแม่เกมตอนนี้นี่จากภาพการชกตอนนี้นี่ทางด้านของพลังหนุ่มครับดูดีขึ้นมาชัดเจนแล้วครับเพราะแหมได้ใหญ่ได้ยาวเดินทำแล้วมันเห็น ขณะที่เพชรเรไรนี่ตั้งรับก็จริงครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายความชัดเจนครับตอนนี้นี่ ตามสายตาครับมาอยู่ฝั่งทางด้านพลังหนุ่มแล้วครับเอาดูในเสียบเข้าไปครับเพชรเรไรไม่สนแล้วครับสั้นกว่า10 เซนไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ประเด็นครับอยู่ที่ว่าตีได้ไหมพยายามจะตีครับพลังหนุ่มก็กดแล้วก็หักทิ้งลงไปครับแม่ เป็นเหลี่ยมของพลังหนุ่มก็แข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง เพชรเรไรเข้าไปโดนขวางหน้าแต่ว่าเสียบได้จังหวะนี้พลังหนุ่มขวางไว้ครับขวางไม่เสียบเพชรเรไรจังหวะตีไม่ถนัดนะครับโดนขวางกรรมการแยกเลยลุยต่อครับนาทีสุดท้ายยกที่3ใครเดิน ยังไม่เดินครับผ่อนเกมมา
พลังหนุ่มก็ขยับเข้าไปแล้วนะครับเริ่มจะเดินเหมือนกันเบียดเข้าไปสายยาวๆเพชรเรไรก็มีแข้งซ้ายนี่คอยโต้ด้วยดูว่าเริ่มจะแรงเครื่องเริ่มติดแล้วนะครับพลังหนุ่มโอ้โหทั้งเตะซ้ายนะครับแล้วก็เดินขยับเข้าหาเพชรเรไรจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้นะครับเบียดเข้าไป เอาละครับมวยออกแข้งต่อยหมัดแรงนะครับแต่ว่ามาชกในเกมตั้งรับนี่นะครับอยู่ที่การยืนระยะอย่างเดียวนะครับเพชรเรไร
ลุยต่อกับปลายยกครับปลายยก3ครึ่งทางครับพลังหนุ่มยังคงเบียดเกมบทเข้าไปกดดันครับแข้งขวามีหมัดขวาโอ้โหมาเป็นชุดครับออกที่นี่อย่างน้อย3ครับพลังหนุ่ม1 2 3ครับส่วนใหญ่จะมี4 5ตามมาด้วย นี่คือจุดเด่นของเขาแล้วครับ3 1ชุด3 4จังหวะเนี่ยมันโดนมันต้องมีโดนบ้างนะครับ อ้าวเพชรเรไรยังไงดีหมด
ขยับเข้าหาซ้ายนะครับโอ้เปิดเกมแล้วนะครับเพชรเลไลนี่ออกแข้งโต้นะครับแต่ว่าเสียเปรียบต้องเดินขยับเข้าหา
โอ้โห
เป็นพลังหนุ่มที่ชิงเดินก่อนเอาขยับเข้าไป ดูว่าจะมาชกในเกมตั้งรับก็ยังทำได้ดีนะครับแข้งขวาสวยๆเริ่มมาเหมือนกันนะครับเพชรเลไล
โอ้ย จิ้มท้อง ลุยไปครับดูจังหวะนี้แม่พยายามจะหักครับเพชรเลไล หักไม่ลงครับกรรมการมาเบรกไว้ก่อนเอาลุยต่อครับเพชรเรไร ยกที่แล้วพลาดไปครับถอยตั้งรับทำให้เกมยกโอ้ยโดนอะไรครับแม่เหมือนอะไรเข้าตาครับศอกหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆน็อกไปแล้วครับเพชรเรไร ยกที่4ครับ ยกที่4 47 วินาทีครับ นี่ครับชูมือดีใจครับทางด้านของพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธ เอาชนะน็อกไปในยกที่4ครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับโดนอะไรครับแม่แต่ว่าพลังหนุ่มนี่เอาชนะไปแล้วครับคือคู่เอกศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันหน่อยครับ นะครับทีมงานสั่งให้ไปขอโทษขอโพยครับ น้ำใจนักกีฬาดูภาพช้าครับแข้งซ้ายพลังหนุ่มจังหวะที่เพชรเรไรพยายามจะขยับเข้าไปครับหมัด โดนศอกขวาครับจามเข้ามาครับเข้าเบ้าตาครับแล้วพลังหนุ่มเขารู้เลยครับจะ โถมเข้าไปนี่จะปิดเกมครับดูครับศอกขวาโอ้โหแหลมๆครับจิ้มเข้าตาครับ โอ้โหดูเดี๋ยวดูอีกทีครับ แข้งซ้ายก่อนแล้วเป็นจังหวะที่เพชรเรไรจะบวกเข้าไปครับเนี่ยครับจังหวะจะไปบวกครับแต่ว่าโดนสวนคืนมาครับเข้าเบ้าตาเต็มๆครับ ไม่ไหวแล้วครับจุดสำคัญครับปิดเกมไปในยกที่4ครับคู่เอกมวยมันสนั่นเมืองครับทางด้าน